สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube และกับพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะมื้อนี้นะคะก็มาพบกับเซลแคทเสียงอีสานเสียงหวานๆคนเก่าคนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เซลแคทก็อยู่ที่ร้านสนุกคาเช่นเคยนะคะ มีรถสวยๆนะคะ มาแนะนำพ่อแม่พี่น้องนะคะ เป็นเจ้า Toyota Vigo 2.5e นะคะ เป็นตัว VN Turbo นะคะพ่อแม่พี่น้องโฉมปี 12 ราคาตั้งขายเพียง 410,000 บาทนะคะลูกค้าไมล์อยู่ที่แสนกว่าๆเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเลขไมล์แคทพาไปเมืองด้านในนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหา หรือว่ากำลังอยากได้รถไว้ใช้งานลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามเซลแคทกันได้นะคะ ที่เบอร์ 0952815139 ลูกค้าท่านใดนะคะ เข้ามาเมืองคลิปแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องอย่าฝ่ากดหนีกดผ่านนะคะลองเปิดใจมึงรถสวยๆคุณภาพเกรดเอรถโครงสร้างทุกอย่างเดิม ก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะรับประกันนะคะรถทุกคันเดิมแท้แน่นอนรถทุกคันสามารถตรวจที่ไปที่มาและการเช็คประวัติศูนย์ต่างๆได้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะเข้าเรื่องเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ด้านหน้าเจ้าวิโก้นะคะ สภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ ด้านหน้านะคะโครเมียมสภาพสวยจัดเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเงาเงางามๆแบบนี้ค่ะซองล้มนะคะบ่แตกบ่หักค่ะลูกค้าสีดำสีสวยๆแบบนี้นะคะ ไฟฮาโลเจนนะคะ ไฟบ่แตกบ่หักนะคะ เบาไฟตัดหมอก สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะลูกค้า นี่เลยค่ะ สีดำสีสวยๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมาเมืองนะคะ ในส่วนของยางแม็กสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ เจ้าตัวนี้โฉมปี 12พ่อแม่พี่น้องในเป็นแม็กขอบ 17นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นแม็กขอบ 17 ในส่วนตรงนี้นะคะ ดอกยางสวยแน่นแน่นหนาๆค่ะมึงเลยค่ะ สามารถใช้งานได้อีกหลายปีนะคะพ่อแม่พี่น้องในส่วนของซุ้มล้อนะคะ ตัวโช้คเดิมๆนะคะ การแต้มสีการมาร์กทุกอย่างนะคะ เดิมๆนะคะ โครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานค่ะการันตีวารันตีนะคะ บันไดข้างสภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะลูกค่ะ นี่เลยค่ะ ในส่วนของนะคะ อักษร โตเครื่องยนต์นะคะ หรือว่าในส่วนของไฮลักนะคะลูกค้ากับสภาพสวยสมบูรณ์แบบ กระจกนะคะโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกนะคะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้นะคะฟ้ากะฮ้องนะคะฝนกะสิตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยรถก็อยากให้ลูกค้ามึงนะคะ เบ้าจ้าประตูนะคะพ่อแม่พี่น้องเป็นโครเมียมสภาพสวยสมบูรณ์แบบ กระจกเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน ลูกค้าเห็นบ่ค่ะ สามารถส่องได้เลยนะคะ ว่าเซลแคนหัวฟูมากเลยนะคะ ตอนนี้เนาะ มามึงเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องได้ยินเสียงฝ่าบ่ฝ่ากะฮ้องหึมๆแล้วนะ อ่ะเบาะนะคะพ่อแม่พี่น้องเบาะผ้าสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่เลยค่ะ การเย็บตะเข็บเส้นด้ายต่างๆนะคะ ลูกค้าบ่มีขาดเลยค่ะ ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ เป็นพวงมาลัยธรรมดาค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ ไมล์อยู่ที่ 11,580 กิโลพ่อแม่พี่น้องโฉมปี 12 ไมล์อยู่ที่แสนกว่าๆถือว่าหน่อยจัดนะคะ ลูกค้ามึงเลยค่ะ พวงมาลัยนะคะบอช้ำค่ะ คอนโซลด้านบนนะคะ ลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะ ลูกค้าบ่มีริ้วรอยเลยนะคะ ฟัง FM วิทยุวิทยุได้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเป็นแอร์บิทนะคะ เป็นเกียร์ manual นะคะ5 speed หัวเกียร์สวยๆแบบนี้ค่ะ กล้องอาจสิบ่ชัดนะคะ ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่เลยค่ะ เกียร์กลางนะคะ สามารถเปิดได้นะคะ เพดานนะคะ สะอาดสะอาดนะคะลูกค้าโครงสร้างนะคะเดิมๆจากโรงงานค่ะหัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการขายลูกค้าท่านใดนะคะ อยากแวะเวียนมาเมืองรถนะคะ มาได้เลยนะคะชื่อร้านสนุกค้าลมเก่าร้านจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีลมเก่าค่ะ มาเมืองของเครื่องมาลองทดลองขับพ่อแม่พี่น้องเนาะแคทบ่ได้โอเวอร์นะคะ รถสวยจริงนะคะ ภายในโฉมปี 12พ่อแม่พี่น้องภายในสวยนะคะ เก็บงานสปามาให้พ่อแม่พี่น้องแล้วนะคะ มึงเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะผ้ายางต่างๆนะคะลูกค้าหรือว่าในส่วนของฐานเบาะหรือว่าตรงนี้ค่ะ เป็นในส่วนของแบบเป็นผ้าแบบกำมะหยี่อะค่ะพ่อแม่พี่น้องแบบนิ่มๆอ่ะนี่เลยค่ะเบาะนิ่มๆตึงๆแน่นๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องภายในนะคะ สวยจัดเลยค่ะ แผงประตูนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้ค่ะโครงสร้างทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานลูกค้าท่านใดน่าสนใจฝากติดต่อเข้ามาหาเซลแคทได้เลยนะคะ ฝากโทรมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเมืองนะคะ ในส่วนของล้อหลังนะคะ ลูกค้านี้เลยค่ะ แม็กสภาพสวยๆ ดอกยางแน่นๆหนาๆค่ะ ตัวคัสซี่ต่างๆนะคะเหล็กเครื่องเหล็ก ในส่วนของไอ้เหล็กถัง เขาเอิ้นเหล็กถังหรือเหล็กเครื่องก่อนลืมแล้ว <laughs> นี่แหละค่ะ ลูกค้าเดิมจากโรงงานนะคะบ่มีการตัดต่อหรือว่าเชื่อมเติมแต่งใดๆทั้งสิ้นนะคะ รถสวยคุณภาพเกรดเอการันตีวารันตีนะคะ ลูกค้าเนาะมึงเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องแผง กระบะนะคะ สภาพสวยจัดเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเจ้าคันนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องรถสวย คุณภาพเกรดเอโฉมปี 12 นะคะ มาเมืองเลยค่ะลูกค้าด้านหลังนะคะ สวยจัดเลยค่ะ กันชนหรือว่าอักษรต่างๆนะคะลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดในส่วนของไลเนอร์กระบะนะคะลูกค้าเนาะไลเนอร์นะคะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานรับประกันโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานพี่ๆท่านใดนะคะกำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานฝากติดต่อเข้ามาหาเซลแคทนะคะ รถสวยแบบนี้นะคะ ราคาเพียง 410,000ถ้วนนะคะพ่อแม่พี่น้องมาไวไปไวแน่นอนนะคะ แคทมีรถสวยๆมากมายหลายคันนะคะ ลูกค้าแวะเวียนเข้ามาเมืองรถกันก่อนได้นะคะ นี่เลยค่ะ ลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ สติกเกอร์ทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวมาเมืองนะคะ ในส่วนของแผงประตูนะคะ ลูกค้าฝั่งซ้ายเนาะแผงประตูสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ลูกค้าเป็นในส่วนของการล็อกประตูนะคะ ประมาณว่าบ่อยากให้เด็กน้อยเปิดประตูออกนะคะ นี่เลยล็อกซีทนี่เลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าเขากด ในส่วนตรงนี้นะคะ เขาสิเปิดด้านในบ่ได้นะคะพ่อแม่พี่น้องสามารถเปิดด้านนอกได้นะคะล็อกไว้สำหรับนะคะ เด็กๆที่แบบว่านั่งข้างหลังนะคะบ่อยากสิให้แบบว่าเปิดประตูตกรถจังซี่เนาะค่ะ ในความปลอดภัยในส่วนนี้พร้อมนะคะ แผงประตูนะคะลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะลูกค้าภายในสวยๆแบบนี้ค่ะเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆนะคะลูกค้าโครงสร้างทุกอย่างนะคะ สวยจัดเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องลูกค้านะคะ สนใจฟ้าวโอนจองเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวแคทเปิดเอกสารหรือว่าเปิด PO ให้พี่ๆไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เมืองเลยค่ะ ลูกค้าแผงประตูนะคะ สวยงามแบบนี้ค่ะ เอกสารนะคะคู่มือต่างๆนะคะ ลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบครบทุกอย่างนะคะคู่มือมาจากป้ายแดงจังใดก็ให้ลูกค้าจังสันเลยค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะพ่อแม่พี่น้องมึงเลยค่ะเบาะสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆนะคะ ในส่วนนะคะผ้ายางต่างๆนะคะ ลูกค้าสวยๆตรงนี้นะคะ ลูกค้าสภาพนิ่มๆนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ โครงสร้างค่ะพ่อแม่พี่น้องหัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขรับประกันโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน พี่ๆท่านใดสนใจนะคะฝากติดต่อเข้ามาหาเซลแคทได้นะคะ ที่เบอร์ 095-281-5139 นะคะ ขออนุญาตเก็บป้ายแป๊บนึงนะคะพ่อแม่พี่น้อง ฝนกระสิตกนะคะ ฝนกระสิตกลมกระแห้งนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะฝากติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เจ้า Toyota Vigo มาไวไปไวแน่นอนค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจพ่อแม่พี่น้องแวะเวียนเข้ามาเมืองรถกันได้นะคะที่ร้านสนุกค่าลมเก่าเนาะต่อไปนะคะเดี๋ยวเซลแคทพาลูกค้าไปเมืองของเครื่องเจ้าวีโก้นะคะ ไปจ้า มาค่ะพ่อแม่พี่น้องก่อนสิเมืองของเครื่องเด้อค่ะ มาเมืองมุมกว้างๆกันก่อนนะคะ เดี๋ยวแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะลูกค้าคันนี้เนาะสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นเจ้า Toyota Vigo 2.5E VN Turbo นะคะ ลูกค้าชมปี 12 ราคาตั้งขายเพียง 410,000 บาท ลูกค้ารถสวยๆมาอยู่ที่100,000เนาะพ่อแม่พี่น้องไมล์น้อยจัดเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมาเมืองของเครื่องนะคะ ของเครื่องนะคะพ่อแม่พี่น้องสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ ของเครื่องนะคะบ่มีคราบเยิ้มน้ำมันใดๆทั้งสิ้นนะคะโครงสร้างทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานค่ะรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะ การันตีวารันตีเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ รถสวยคุณภาพเกรด A นะคะ นี่เลยค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะคานด้านหน้านะคะบ่คดบ่หักบ่งอค่ะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ มึงกันไปเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ รถสวยคุณภาพเกรด A ลูกค้าเอ้ยรถมาไวไปไวแน่นอนค่ะ ในส่วนของตัวเพจนะคะ แสดงเลขเครื่องเลขถังต่างๆ ครบนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ สติกเกอร์มอกทุกอย่างนะคะมึงเลยค่ะลูกค้าของเครื่องต่างๆนะคะ นี่เลยค่ะบ่มีการยกเครื่องเปลี่ยนเครื่องถ่ายเครื่องใดๆทั้งสิ้นนะคะ การันตี warranty ค่ะโครงสร้างทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานแม่มึงในส่วนหัวน็อตยึดฝากระโปรงนะคะพ่อแม่พี่น้องหัวน็อตนะคะ สภาพสวยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะคะ สติกเกอร์ทุกอย่างครบๆนะคะ อย่างกระแทกสภาพสวยสมบูรณ์แบบฝากระโปรงเดิมๆนะคะ มึงเลยค่ะ ตาปั๊มโตโยต้านะคะ สวยๆครบๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องหัวน็อตยึดฝากระโปรงนะคะ สวยจัดค่ะพ่อแม่พี่น้องแผ่นกันความร้อนเนาะแผ่นกันความร้อนกับสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาหาเซลแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์095-281-5139หรือว่าแวะเวียนเข้ามาเมืองรถกันได้นะคะที่ร้านสนุกค่าร่มเก่าร้านอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าถนนหลักร่มเกล้านะคะบ่สะดวกมาเมืองรถนะคะ วิดีโอคอลเมืองรถกับเซลแคทได้นะคะลูกค้าเดี๋ยวสิพาเมืองในส่วนต่างๆนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะบ่สะดวกมาเซ็นเอกสารที่ร้านนะคะบ่ต้องห่วงค่ะโอนจองออนไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวสิเปิดPO ให้พี่ๆไฟแนนซ์และไปเซ็นเอกสารนะคะลูกค้าเรื่องผ่านอนุมัติแล้วนะคะลูกค้าบ่สะดวกมารับรถเองนะคะ มีบริการรถสไลด์ส่งรถให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาหาเซลแคทได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 095-281-5139 นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะเซลแคทว่าผิดประการใดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube และกับพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซลแคทเด้อเวลามีรถสวยๆเข้ามาอัปเดตนะคะพ่อแม่พี่น้องก็จังสิบ่ได้พลาดกันนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะเซลแคทก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า อย่าลืมโทรมาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องรถสวยไปไวแน่นอนนะคะ